เช้านี้ที่หมอชิต
ความประมาทนะฮะที่ทำให้สูญเสียตำรวจ3นายนะครับในเวลาเดียวกันคุณผู้ชมครับเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคุณผู้ชมไปดูภาพกล้องวงจรปิดนะครับเป็นเหตุการณ์ในช่วงที่รถตำรวจท่านนี้คันนี้นะครับขับมาแล้วไปชน กับเสาไฟฟ้าครับซึ่งเสาไฟฟ้าเนี่ยมันอยู่หลังรถบรรทุกนะฮะคุณผู้ชมกล้องวงจรปิดทำให้เห็นวินาทีขณะเกิดเหตุรถยนต์กระบะ4ประตูของทางราชการตำรวจสังกัดสภ.แม่จัน จังหวัดเชียงรายประสบอุบัติเหตุชนเข้ากับรถบรรทุกพ่วงขนเสาไฟฟ้ามานี่นะครับบนถนนเชียงรายเชียงแสนนะครับอันนี้ครับเกิดขึ้นเมื่อช่วงเวลาประมาณ1 ทุ่มของคืนวันที่15 มีนาคมที่ผ่านมาทำให้ตำรวจ3นายเสียชีวิตนะครับก็คือดาบตำรวจจงกลศรีกันทะ ดาบตำรวจเรืองฤทธิ์ทุวคำดาบตำรวจพิเชียพลจันขออภัยครับพิเชียพลจันตะ ซึ่งทั้ง3ท่านนะฮะ2ท่านเนี่ยเสียชีวิตในที่เกิดเหตุทันทีอีกท่านหนึ่งเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะครับส่วนคู่กรณีเป็นรถพ่วงบรรทุกเสาไฟฟ้าขนาดยาวเลยนะครับโดยคนขับไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด รถยังจอดกีดขวางถนนอยู่เลยนะครับหลังเกิดเหตุจุดที่เกิดเหตุเป็นถนน4ช่องจราจรนะครับซึ่งช่องจราจรด้านซ้าย นะครับเป็นช่องจราจรที่ก่อนเข้าสู่บริษัทแห่งนี้แหละครับซึ่งเป็นบริษัทคอนกรีตนะซึ่งเป็นเจ้าของรถคู่กรณีครับ คุณผู้ชมครับคนขับอายุ 36 ปีชื่อว่านายเกียรติศักดิ์นะฮะทางด้านของตำรวจผู้กำกับสภ.แม่จันพันตำรวจเอก ทศทันธนสรจุธารัตน์นะฮะท่านบอกว่าตำรวจพิสูจน์หลักฐานเชียงรายได้ลงพื้นที่ตรวจสอบสาเหตุและดูกล้องวงจรปิดที่บันทึกภาพไว้ได้ขณะเกิดเหตุสอบสวนคนขับรถพ่วงให้การว่ากำลังขับรถจะเข้าไปที่บริษัทแหละแต่เสาไฟฟ้ามันยื่นออกมาจากตัวรถทำให้ตำรวจเนี่ยพุ่งชนนะครับมีการสอบถามชาวบ้านใกล้เคียงนะครับบอกว่ามีรถพ่วง2คันจริงๆกับคันแรกมันไม่มีเสาไม่ได้บรรทุกเสาไฟ
ค่ะ อืม
ก็เลี้ยวเข้าไปก่อนละส่วนคันที่2เนี่ยเป็นรถที่บรรทุกเสาไฟฟ้ามากำลังขับเลี้ยวซ้ายกำลังจะเข้าสู่บริษัทนะครับปรากฏว่าไอ้เสาไฟฟ้ามันยื่นออกมานอกตัวรถ ซึ่งตลอดทางนะคุณผู้ชมครับก่อนหน้านี้มันจะมีรถจักรยานยนต์คอยดูท้ายหลังอยู่นะ
ใช่ค่ะ
ก็คือขี่ตามมา ปิดท้ายไว้นะครับคอยส่งสัญญาณให้กับรถคันอื่นๆได้เห็นว่าเอ้ยมันมีรถพ่วงข้างหน้านะมีเสาไฟฟ้านะปรากฏว่าพอมาถึงหน้าบริษัทไอ้รถจักรยานยนต์คันนี้เนี่ยไม่ได้ปิดท้ายนะครับคือแซงหน้าไปแล้วไปจอดหน้าบริษัท
อืม ค่ะ อา
เท่ากับว่าตอนนั้นอ่ะไม่มีคนดูช่วงท้ายของรถบรรทุกคันนี้
ใช่ค่ะ
พอมันเลี้ยวเข้าบริษัทเท่านั้นแหละคุณปุ้ยคุณผู้ชมครับไอ้เสาไฟฟ้ามันยื่นมาขวางถนนรถตำรวจมามองไม่เห็นครับ
คือรถบรรทุกเนี่ยเขาก็ต้องมีวงเลี้ยวเขาต้องมีการตีวงถูกไหมคะพอตีวงเข้าบริษัทอะค่ะอย่างที่พี่ทินบอกไปพอเสาไฟฟ้ามันยื่นออกมาเนี่ยรถของตำรวจเนี่ยเขามองไม่เห็นวิ่งมาพอดีแล่นมาพอดีแตะเบรกไม่ทันนะคะก็เลยทำให้รถเสียหลักไปชนไปมุดเข้ากับเสาไฟฟ้าที่ยื่นออกมาจากตัวนอกรถแล้วก็กระเด็นหมุนตกไป ชนกับราวเหล็กข้างทางด้วยแล้วรถของตำรวจเนี่ยก็ตกไปที่ร่องน้ำข้างทางในที่สุดนี่คือสภาพรถของตำรวจนะคะ เมื่อวานนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.แม่จันก็เรียกคนขับรถบรรทุกพ่วงที่บรรทุกเสาไฟฟ้าเนี่ยมาสอบปากคำพร้อมกับมีการแจ้งข้อกล่าวหาขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายแล้วก็ข้อหาทำให้เสียทรัพย์นะคะส่วนบรรยากาศงานศพของตำรวจทั้ง3คนเนี่ยถูกจัดไว้ที่วัดกาสาตำบลแม่จันอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายมีพลตำรวจโทปิยะตาวิชัยผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 เดินทางมาเป็นประธานในพิธีรดน้ำศพนะคะ ส่วนผู้กำกับสภ.แม่จันบอกว่าตอนนี้เนี่ยเรื่องของการเยียวยาการปูนบำเหน็จต่างๆเนี่ยทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็บอกว่าเดี๋ยวจะมีการปูนบำเหน็จ เงินในส่วนเยียวยาให้สิทธิของข้าราชการตำรวจและประกันของคู่กรณีทางครอบครัวจะได้เงินไปราว5ล้านกว่าบาทแล้วก็จะมีการเลื่อนยศ3ขั้นยศ ให้เป็นร้อยตำรวจเอกทั้ง3นายเลยนะคะ
ครับ ขอแสดงความเสียใจครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นเหตุการณ์ที่มันไม่น่าจะเกิดขึ้นเลย
ค่ะ ไม่น่าจะเกิดขึ้นเลยอ่ะ
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
เช้านี้ที่หมอชิต